สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Modern Combat สี่ นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมา รีวิวเกมนะฮะ แต่คลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นเกมนี้ครับ ผมจะทิ้งลิ้งค์ไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ แต่นี่เรามาดู ตัวอย่างของเกมครับ ผมจะเล่นเป็นคร่าวๆแล้วกัน แต่ขอบอกเลยนะครับว่าตัวเกมนี้นะฮะ กินพื้นที่แค่ หนึ่งจุดกว่ากิกนะฮะ ใครที่มีพื้นที่เยอะเนี่ย ก็ลองโหลดมาเล่นนะฮะ บางทีถ้าเครื่องที่สเปคต่ำนะฮะ ก็อาจจะเล่นไม่ได้นะฮะ อ่ะ เรามาดูกราฟิกหรือ ตัว ตัวละครในเกมไม่ก็อาวุธนะฮะ ผมจะมาเล่นเป็นคร่าวๆนะฮะ
First priority is citywide evacuation, which is near completion.
นี่ฮะ
Level four mobilizations are in full effect. All units are needed. Call into dispatch immediately. We've had several explosions. We don't know how many more there will be.
ตัวเกมนะครับจะเหมือน
After operatives, you are being sent into the hot zones.
เกมเอ่อ Call of Duty นะฮะ
Proceed with caution. Terrorists have been sighted all over the city, and buildings are still crumbling.
หลาย คนอาจจะรู้จักกันในเกม Call of Duty นะฮะ
We need to neutralize the situation.
ถ้าใครอยากเล่น
Anderson,
เกม Call of Duty นะ
you're the senior operative, so you're handling Critical Path Objective.
ครับ ก็ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้ล่างคลิปนะแต่นี่ไม่ใช่
Secure the police headquarters.
Call of Duty นะ
Terrorists have already detonated a bomb on the third floor.
มันคือ เกม Modern Combat ภาคที่สี่นะฮะ
Move to that location immediately.
โอเคครับมา มา กราฟิกสวย นี่
Engage enemy forces! That's a kill! Enemies in range! Move in! Go, go!
แต่ท่านผู้ชมไม่ต้อง กังวลหรือ นะ เพราะว่าถ้าเราโดนยิงตั้งหลายครั้งเนี่ย แล้วหน้าจอของเราก็จะกลายเป็นสีแดงเพราะว่าอะไรครับ เรากำลังจะตายนะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเหมือน Call of Duty นะฮะ แต่ว่าถ้าเราพักเลือดเนี่ย เลือดนะฮะจะเพิ่มมานะ
Anderson, we have new intel.
แล้วก็
The terrorists have taken an unknown number of AFTER personnel hostage.
เราสามารถตีเราพักเลือดได้ โอเค มาแล้วปืนระเบิด โอ้โหกระเด็นด้วย เดี๋ยวประหยัดกระสุนก่อน นี่ฮะเราสามารถเลือกได้นะเราเราดูนะฮะ เห็นไหมฮะหน้าจอนะครับจะกลายเป็นเหมือนเดิมนะจากสีแดงนะกลายจะเป็นสีเดิมเลย เหมือน Call of Duty นะฮะ แต่อีกอย่างนะครับตัวเกมนะครับล็อกเป้าด้วยนะถ้าผมเมื่อกด เมื่อท่านผู้ชมนะครับกดไปที่สโคปนะ ดูฮะ นี่ฮะมันจะล็อกเป้าให้เลยฮะ เห็นไหมฮะ มันจะปล็อกล็อกเป้าให้ นะฮะ เห็นไหม ไม่ต้องลำบากให้ นี่ฮะเห็นไหมฮะล็อกเป้าให้เลย อืมเอาระเบิดไปกิน โดนแน่ อืม โอ้โห นี่ฮะ ถ้าผู้ท่านผู้ชมนะครับอาจจะรู้จักเกม Modern Combat สี่ นะแล้วอยากเล่นนะฮะ ปัญหาก็คือถ้าเราโหลดใน Play Store เนี่ยมันต้องซื้อนะครับในราคาประมาณสัก หนึ่งร้อยกว่าบาทนะฮะผมเองก็ไม่รู้กันว่าราคาเท่าไหร่นะ แต่ผมคิดว่ามันน่าราคาน่าจะอยู่ที่หลักร้อยนะ ผมก็เลยแนะนำต้องให้โหลดฟรีเลยนะฮะ อืม นี่ คือเราสามารถปาระเบิดกลับได้นะเมื่อศัตรู ปาระเบิด ใส่เรานะครับเราสามารถปาระเบิดกลับได้ โอเคมีรถคันนี้ ผมต้อง แต่ผมคิดว่าคลิปหน้านะครับผมอาจจะทำคลิปเกม Modern Combat สี่ ก็เป็นเช่นนั้นได้นะฮะผมอาจจะทำหรือเปล่านะผมเองก็ไม่รู้ว่าผมจะทำหรือเปล่า แต่ถ้าใครอยากให้ผมทำก็คอมเมนต์นะฮะเพราะผม ว่าอยากให้ผมทำไหม เกม Modern Combat สี่ นะฮะ อยากให้ผมทำคลิปหรือเปล่าก็คอมเมนต์นะฮะ โอ้ มาเพียบเลย โอเคครับ เราสามารถเก็บปืนได้นะ ลองทดสอบยิงก่อน อืม แรง เอาโอเคนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็คลิปนะครับผมทำไว้แค่นี้นะ เพราะว่าผมเนี่ยอาจจะทำคลิปเกม Modern Combat สี่ ก็เป็นเช่นนั้นได้นะ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกม Modern Combat สี่ เนี่ยก็คอมเมนต์นะฮะ หรือถ้าผม หรือถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปเกมอะไร หรือให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์นะฮะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ